และเป็นหน้าของทริโอโดนซ้ำออกเกมไปโดยนัทเดชครับ
ด้านนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน
ด้านนู้นเป็นไงวะกูจะดูด้านนู้นไอ้เชี่ยจับปะ
แล้วค่อยๆเดินขึ้นมาหลบ
เขาก็ปั่นไปเลยเออแหละผมจัดให้ไงหิวแสงนะก็ผมให้แสง โอ้ยโอ้ยแม่ ไอสัตว์ยังจิกไก่
นี่ทานเฟิร์ม
โอ้โห
ชมครับตรงนี้ครับ Ezqelusia ครับใช้เป็น เอ เค เอ็ม นะครับผม
ไอสัตว์
ช็อตด้านล่างก่อนครับ
ยืนจิกสัสๆอะเมื่อกี้
มาพี่เลยมาแล้ว หลายตัวด้วย
เชื่อใจหนู น้อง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 เร็ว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 
อะไร อะไรกันครับเนี่ย
เอ่อว่าเป็นทริคค่ะ ทริคเพื่อให้เรารอดกันหมด
รอกินหน่อยรถรถหน้าผม
ฝืนเลย
อยู่ในหลุมยิง
ยิงฟรี
มันเห็นเราเนี่ย ว้าว โอ้ระเบิดโน้ไหลมารับด้วย
ไอ้พี่เอ้ยแม่งกำลังเก๊กกับกล้องเลยขอโทษที มันมีตัว เอส อาร์ อยู่ใกล้ใกล้พ่อกู เฮ้ย
อยากได้คลิปสักอันหนึ่งเอ้ยไม่ใช่คลิปดิเออเนี่ยเกาะพอดี
กูโดนยิงเลือดกากเลือดเลยเหรอ เพิ่งเห็นเลือดตัวเอง
บ้างเคลียร์
เฮ้ยมีคนวิ่งมา
ไอ้เจ้า
แล้วเธอถามยังไม่กิน
ยาปะ
มีมีมีเยอะเลย
ไอ้ยิงหัวกู
เปิดเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตองมันเหยียบเขาแล้วต่างไอ้เหี้ย
รอดลง
โอ้ย
โอ้ my god เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเฮ้ย ตก ตกใจไปกดอันนี้อินเทอร์เน็ตแซดเอ็นวีเดียเด้งเฉย
ไอคิวโดดลงรถเหรอ
ตัดตัดคลิปไว้หน่อย
ไอคิวมันทำไมวะ
ไม่ ไม่กดอินเทอร์เน็ตแซดแล้วมันเอ็นวีเดียมันเด้งไงเข้าใจโปรแกรมโปรแกรม Shadow Play มันเด้งอะ
น่าจะต้องทิ้งกลุ่มแล้วฮะเหลือกันสามคนนะฮะแอตแทกออดาวแล้วเจม
สามเอเหรอ
โมเมนต์มาสไตล์จีด้านหน้า
โอ้โหเต็มตีน
โอ้ไปอีก
เอาแล้ว
และเจกุล
โอ้
เก็บคิวหมดหน้าตักอะคุณภูเก็บคิวอะ perfect อะ perfect win อะหมดหน้าตักอะ ทุกคิวเป็นของเขาหมดอะ สิบสองคิว
กูไม่ตายด้วยนะกูไม่ตายด้วยอ่ะ
สิบสองคิว
สิบสองคิวนะ
เชดลู
ไอโมเอ๋ย
หยาบแล้วโหบอกเลยว่าทีมอื่นนะ
เต็มโควต้าแล้วนะฮะแบบนี้ครับผมบอกเลยผมให้ให้ได้แค่นี้จริง
เออผ่านคนลำ
Sound resumed.
ไม่ไหวแล้วฮะ
น่าจะต้องปล่อยกันไปแล้ว
ดู
โอ้โหก็ต้องบอกเลยว่า
ผ่านคนลำดิ
คืนนะฮะอย่างที่บอกคือ เหมือนกำลัง
พี่
เช็ดลู
โอเคป่ะน้องน้องฟังพี่หมดโควิดเดี๋ยวไปลุยกันวัน วันนี้ทำงานดี
เฟิร์สปื้มมัน stream
เอาไปเดี๋ยวพี่เฟิร์ส
อะไร
พี่ปื้มมัน stream อยู่พี่พูด
เฮ้ยไอเฮียกูว่า stream อย่าคิดมาก
เช็ดลูพี่เจมส์พี่โหดจังวะเห็นพี่เก็บคิวรัวเลยวะเนี่ย
น้อง
เฮียอะไรยิงฟรีดิ
พี่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สอย่างงี้งับเงินเดือนวะพี่อย่างงี้งับอัพเงินเดือนวะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียให้ได้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวก่อนเอาเงินเดือนไปลุยก่อนดีกว่าน้องแค่นี้
พี่เฟิร์สพี่เสียแล้วแหละนะพี่
เหลือเชื่อ
บอกแฟนพี่เฟิร์สแน่
ข้อผิดพลาดด้วย
เล่า
ปิดเกม
เช็ดลูคนลำยิ้มแฉ่งเลยดิ
อะไรล่ะ
ใส่ขาวไฟเข้าไปฟังฟังแข่งเลยปะเนี่ย
เอามาจากบ้านคือโดน
เอาไฟก็แย่แล้วไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วก็เดินมาแล้วก็เดินมากันเนอร์
รออะไรอะ
กันเนอร์ เออมันใช้คาวไฟกับโน้ตบุ๊กมั้ยเหรอหรือโทรศัพท์
รออะไรอะใช้ข้าวไฟกับโน้ตบุ๊กอุ้ยผม
มันก็เดินเดินใส่หูฟังของมันเท่ๆ
เออก็ก็คือวันนั้นผมเดินไปเข้าน้ำเจอมันใส่หูฟังฉี่อยู่อะ ไอ้เชี่ยผมจะหลุด
เท่จังวะ
ลุ้นเหมือนกันเกมหน้า
แล้วก็แบบว่า hello bro เชลลูเจเยอร์คมเกินออฟยิงแล้วสับ
เกมสุดท้ายประจำวันนี้ครับ
อะไร
ตาแรกก็พาตาแรกก็พาทีมได้แชมป์ค่าตัวขึ้นแล้วมั้ง
อะไรก็ตอนกูเล่นไม่ดีไม่เข้ามาคุยอ่ะก็เนี่ยแหละก็ที่แชมป์โปรลีกไง
อะไรร้องเล่นเล่นไม่ดีใครจะเล่นไม่ดีใครจะเข้ามาคุยผมโดนด่าดิ
ไม่โดนหรอกเพิ่ม
เอางี้เอางี้ผมเจอพี่ไปมาสองเกมแชมป์สองเกมอะพี่เจ
ธรรมดา
ผมผมโทษทีผมไปเจอชัปเปอร์เกมหนึ่งได้แชมป์อีกคือแบบความคมของผมอะ
เย้มึงจะบอกว่ามึงแบบโนหนึ่งเรื่องการเจิมเหรอ
รออะไรอะผมเจิมใครได้แชมป์มารวมวันเนี้ย เศร้าอ่ะวันแต่
กูว่าตานี้จะแตกแน่เลยว่ะ
แต่เชิมเชิมชัป
มึงออกไปสักทีไป
เออไอ้เหี้ยเสียงแม่งน่ารำคาญสัตว์
ได้ได้ได้ผมไปแล้วผมไปแล้ว
กดแล้ว
ทำเสียงเองดิ
ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วเดี๋ยวโดนพี่อเล็กผมตาเนี่ยจบแค่นั้นแหละ
เนี่ยเลยคือใครวะ
โซฟิยาโซฟิยา
โดนแน่
ตามเมื่อกี้มันเดินยิงแบบ แบบ ขนมเลย
แบบเดือดอะ
เล่นอยู่คนเดียว
ไปอ่านของทวิตยังอ่ะ
เออไปดีกว่าเผื่อคนลำ
พี่โบ
อะไร
เผื่อคนลำได้แชมป์แล้วยิงเครียด
หนึ่งหลังเดินมา
เอาปั๊มยาไป
อุ้ยเฮีย
จะชาร์จพี่เจนเอา เอาทำเพื่อนตัวเอง
อุ้ยโอ้โห ไปลง
โอ้โห วิ่งซ้าย ตรงหินนี่เลยเว้ย ปั๊มยาเล่นก่อน
มันไม่รู้
สุดท้ายแล้ว
ทำไมเหมือนมีสองตัวแล้ว
สุดท้ายสุดท้าย
ไม่ช่วยเพื่อน เนี่ยเนี่ยนาวีได้นะ มาดิครับ
มาดิ
นะครับเล่นที่เกมนะครับมาดิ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 ครับ
ใจเย็น